สมายตื่นได้แล้วไปลูกไปไปเรียนดู เร็วไปเร็วนะ เร็วสายแล้วลูกไป ตื่นลูกไปครับไป เป็นไรอ่ะ
สมาเป็นหวัด
มันเป็นไรนะ
สมาเป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วเป็นไงอีก
สมาไม่สบาย
มันไม่สบาย เป็นไรไม่สบายอ่ะ หืม
สมาร้อนไง
อะไรนะ
สมาร้อนไง
ทำไมร้อน
ใช่
ตื่นแล้วไปแล้วครับไปแล้วสายแล้วนะ
เอ้ย ไล่นะ
เอวาโทรมาบอกว่าอยากเจอสมาย F1 ด้วย F1 ยูกิ เมยเอวา แล้วก็มะขามอยากเจอสมาย
ไม่ได้ไม่มีมะขาม
มะขามอ่ะเพื่อนที่ห้องเรียนอ่ะ
ไม่มี
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเอวาก็ไม่มีอยู่ในห้องเรียนอยู่ เอวาไม่ได้อยู่ห้อง1/3อยู่เลย
แล้วเอวาอยู่ห้องไหนอ่ะ
อยู่ห้องอ1/2
อ๋อเอวาอยู่อ1/2แล้วยูกิอ่ะ
ที่อยู่1/3นะ
อยู่เป็นเพื่อนสมายใช่ไหม F1 ด้วยใช่ไหม อืมแล้วกระต่ายอ่ะ
กระต่ายเพื่อนไงเรากระต่ายของ เมื่อกี้เปล่า ใช่ไหม
อืม อืม กระต่ายเขาโทรมาบอกว่าสมาย
จะเอามานอน
เขารอสมายอยู่อะ กระต่ายมะขาม
เว้ย
เออจุ๊บแจง
ไม่มี
ไม่มีเหรอจุ๊บแจงไม่มีเหรอ อืม เบนซินน่ะ
ผิด ไปซีน
เบซินอ๋อ เอาไปได้แล้วไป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 
ก็มาไม่สบายอยู่
อืมไม่เอานะไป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 
มาไม่สบายอยู่